ธรรมะที่เรา พูดถึงอยู่เสมอ นะ โดยเฉพาะเวลาเรา อยากจะปฏิบัติธรรมเนี่ย มันมีอยู่ สองแง่หรือว่าสองความหมาย หรือว่าสองระดับก็ได้ ระดับแรกก็หมายถึง ภาวะที่ดีงาม ที่เราอยากจะ ทำให้เกิดขึ้น อย่างเช่น สติสมาธิ ปัญญา แต่มันไม่ใช่เฉพาะ ภาวะที่ เป็นภาษาบาลีเท่านั้นนะ ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็ เป็นธรรมะอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะเช่น ความตื่นรู้เบิกบาน ความว่าง ความอิสระ ความสงบเนี่ย อันนี้ก็เป็นธรรมะเหมือนกันนะ เวลาพูดถึงธรรมะนี่หลายคนก็ นึกแต่ว่าต้องเป็น คำบาลี ภาวะดีงาม ที่ ไม่ได้แทนด้วยคำบาลีนี่ก็มีอยู่ ซึ่ง หลายคำก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย อันนี้นอกจากภาวะที่ดีงามแล้วเนี่ยธรรมะอีกระดับหนึ่งก็หมายถึง วิธีปฏิบัติ หรือวิธีการนะ ที่จะ พาให้เราบรรลุถึง ภาวะที่ดีงามเหล่านั้น ภาวะที่ดีงามเนี่ย มันเป็นสากลนะ ไม่ว่าเกิดกับใคร ที่ไหนเวลาใด มันก็มี คุณสมบัติเหมือนกัน เหมือนกับ น้ำจืดเนี่ย ไม่ว่าที่ใดเนี่ยมันก็รสชาติเดียวกัน แล้วก็มีประโยชน์ นะเหมือนกัน แต่ว่าวิธีปฏิบัตินะที่จะ บรรลุถึง ภาวะที่ดีงามเหล่านั้นเนี่ย มัน เป็นเรื่องที่ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล หรือว่า สามารถที่จะยับเยื้องนะ ไปตามลักษณะ หรือความถนัดของบุคคลได้ ก็เหมือนกับ ยอดเขาเนี่ยนะมันก็มีอยู่ ตำแหน่งเดียวนะแต่ว่าวิธีการที่ไปถึงยอดเขาเนี่ย มันก็มี หลากหลาย ใครจะใช้วิธีใดเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องของแต่ละคน นะขึ้นอยู่ความถนัด นะของแต่ละคน นะข้อสำคัญคือว่า ทางเหล่านั้นเนี่ยมัน ขอให้พาไปถึงยอดเขาได้ก็พอ แต่ว่าคนยังไม่น้อยเนี่ยนะ บางทีก็ไปยึดติดอยู่กับวิธีการ แล้วพอไปยึดติดวิธีการแล้ว ไม่เข้าใจ ว่าวิธีการนั้นเนี่ย มันเป็นไปเพื่ออะไร ก็อาจจะ ไปไม่ถึง สิ่งที่ต้องการได้ หรือทำแล้วปรากฏว่ามัน เข้ารกเข้าพงไปเลยก็มี แต่ถ้าจับหลักได้นะ ก็จะรู้จักยับเยื้อง หรือว่าปรับเปลี่ยน ให้มันเหมาะกับตัว แล้วก็ พาไปสู่จุดหมายได้ในที่สุด ผู้อย่างก็คือว่าวิธีการที่จะ เข้าถึงหรือบรรลุ ภาวะที่ดีงามเนี่ย มันไม่มี สูตรสำเร็จ ที่ตายตัว มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เสียแม่ไป รักแม่มากนะ พอเสียแม่ ก็เศร้าโศกเสียใจ ก็มีเพื่อนพาไปหา อาจารย์สิงห์ทอง ท่านก็แนะนำให้ ภาวนา ให้ทำสมาธิ แล้วก็ให้คำบริกรรมไปด้วยนะ โท ชายคนนั้นเนี่ย ทำตามที่อาจารย์สิงห์ทองแนะนำ แต่ปรากฏว่า ไม่พบความสงบเลย เพราะว่า ในใจนึกถึงแต่แม่ตลอดเวลา ก็มา เล่าให้อาจารย์สิงห์ทองฟัง ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยในเมื่อใจนึกถึงแม่เนี่ย ก็ เวลาบริกรรมก็ให้นึกถึงคำว่าแม่ก็แล้วกัน ทิ้งพุทโธไปเลย บอกว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็มาบอกว่าโอ้ย เขารู้สึกสงบมากเลยสีหน้าเขาแจ่มใสขึ้นมาเลย เพราะว่าเนี่ยทำ ไม่ถึง10 นาทีนะ ใจก็สงบเลย เพราะว่านึกถึงแต่คำว่าแม่แม่แม่ บริกรรมพุทโธไม่สำเร็จนะ แต่ว่าพอ บริกรรมด้วยคำว่าแม่แม่แม่เนี่ยใจสงบเลย อันนี้พอเราเข้าใจเนี่ยนะยังมีความระลึกถึงแม่อยู่ แต่พอเราลึกแล้วเนี่ยแทนที่จะ เกิดความเศร้าโศกก็เอาคำว่าแม่เนี่ยมาใช้ นะเพื่อ น้อมจิตให้สงบมันก็ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องพุทโธ หลายคนนี่ติดคำว่าพุทโธ ไปคิดว่าเนี่ยนี่คือ คำตอบ หรือเป็นวิธีเดียว แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นแค่อุบาย เป็นตัวช่วยที่ทำให้จิตสงบ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผลนะ อะไรก็ตามที่ทำให้จิตสงบได้เนี่ยมันก็ดีทั้งนั้น ไม่ใช่แต่คำว่าแม่เท่านั้นนะ บางทีคำอื่นก็ได้ผลเหมือนกันนะสำหรับคนคนนั้น หลวงพ่อพุธเนี่ยท่านเล่าว่าสมัยท่านเป็นเณรเนี่ย อาจารย์ก็ให้ท่าน ภาวนาด้วยคำบริกรรมพุทโธนี่แหละ แต่ท่านบอกท่าน ภาวนาไม่ได้เลยนะ นึกถึงแต่แฟนนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หลงรัก ตอนหลังเนี่ยท่าน นะ ทิ้งคำว่าพุทโธเลยนะ แล้วก็เอา ชื่อของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมาบริกรรมแทนนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ชื่อประยูรนะสองพยางค์เหมือนกัน ก็นึกนะ ถึงเขาประยูรประยูรประยูรเนี่ยหายใจเข้าประหายใจออกยูรเนี่ย โอ้ใจสงบเลยนะ แล้วสงบจนกระทั่งทำให้ท่านเนี่ยนะ บริกรรมต่อ นะจน เห็น ร่างของหญิงที่ชื่อประยูรนี่เนี่ยกลายเป็นกระดูกนะ กลายเป็นอสุภะไปเลย แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ย คลายความ ยึดมั่นนะ ในผู้หญิงคนนั้นได้ อันนี้ก็เรียกว่าท่าน ทำนอกครูนะ แต่ว่า มันก็ได้ผลเหมือนกัน ได้ผลก็คือความสงบแล้วก็การปล่อยวาง ทั้งสองกรณีเนี่ยก็ชี้เห็นได้ว่ามันการปฏิบัติเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จ แต่ละคนเนี่ย บางทีก็ต้องรู้จักนะ ประยุกต์ปรับเปลี่ยน ให้เหมาะกับตัว เพราะนั่นเป็นเพียงวิธีการ นะ ถ้าวิธีใดที่สามารถที่จะนำพาให้เราเนี่ยเข้าถึง จุดมุ่งหมายที่ดีงามเนี่ย มันก็ได้ทั้งนั้น ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องเป็นวิธีที่ไม่ผิดศีลผิดธรรมอยู่แล้ว เพราะถ้าเป็นวิธีที่ผิดศีลผิดธรรมเนี่ยมันก็ ไม่สามารถที่จะพาเข้าสู่ภาวะที่ดีงามได้ การปฏิบัติจะได้ผลเนี่ยมันต้องจับหลักให้ได้ แล้วก็รู้จักสังเกต ว่า วิธีใดเนี่ย เหมาะกับตัว รวมทั้งรู้จัก แก้ปัญหา ของตัวเองได้โดยเฉพาะเมื่อปฏิบัติผิด แล้วก็รู้จักใคร่ครวญแล้วก็รู้ว่าโอ้เราปฏิบัติผิด และพอจะปฏิบัติให้ถูกเนี่ยบางทีมันก็อาจจะ ไม่ใช่วิธีการที่ครูบาอาจารย์สอน แต่ว่ามันเหมาะกับตัวมันก็ได้ผลเหมือนกันและถ้ามันได้ผลก็ถือว่าใช้ได้ อย่างมีพระหนุ่มรูปหนึ่งเนี่ยนะ มาปฏิบัติ ไม่ค่อยรู้วิธีการปฏิบัติเท่าไหร่ ฟังคำแนะนำของหลวงพ่อเทียน ท่านบอกให้ดูความคิด ให้รู้ทันความคิด ก็ เอาแต่จ้อง เอาแต่เพ่ง ดูความคิด แล้วก็พยายามบังคับจิตไม่ให้คิด ตอนแรกท่านสอนให้มารู้กายก็ไปเพ่งกาย นะ เพ่งที่มือที่กำลังยก เพ่งที่เท้าเวลาก้าวเดินจงกรมเนี่ย นะพอเพ่งทั้ง กาย จ้องที่ใจ นะทำไป นะ2 อาทิตย์ได้นะก็เครียด แล้วก็ปวดโน่นปวดนี่นะพอเครียดที่ใจเนี่ยมันก็กายก็เครียดด้วย จนปฏิบัตินี่แทบจะไม่ได้เลย ตอนหลังเนี่ยพอรู้ว่าเนี่ยไอ้ตัวเองเพ่งเนี่ย ก็พยายามที่จะ ถอนใจออกมาจากการเพ่ง แต่มันไม่ยอมนะ พอทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยจิตมันจะเอาแต่เพ่งอย่างเดียวเลย คล้ายๆว่ามันกลายเป็นนิสัยไปซะแล้ว แล้วทำยังไงนะจะให้จิตมันเนี่ย เพ่งน้อยลง กลับมารู้กายแบบพอดีพอดี รู้ใจโดยที่ไม่ต้องจ้อง ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าลอง เวลาเดินจงกรมเนี่ยลองมองไปไกลๆมองไปไกลๆคล้ายๆว่าให้จิตเนี่ยมันส่งออกนอก ที่จริงเรื่องการส่งจิตออกนอกครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่แนะนำนะท่านห้ามเลยนะห้ามเลยซะไม่ส่งจิตออกนอก เพราะมันทำให้ฟุ้ง แต่ว่าในกรณีนี้นะ พระหนุ่มคนนี้ก็บอกว่าเนี่ย จิตมันเพ่งเข้าในมาก นั่นจะให้มัน จะทำให้การวางจิตอยู่ในภาวะที่พอดีพอดีเนี่ยมันต้อง เพ่งออกไปข้างนอก ก็ทำเนี้ยเดินจงกรมมองไปไกลมองไปไกลพยายาม ส่งสายตาไปจ้องอยู่ที่สิ่งไกลๆบอกว่าความเครียดค่อยลดลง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  จนกระทั่งพอจิตมันเริ่มอยู่ในภาวะที่พอดีพอดีแล้ว คือไม่เพ่งเข้าในแล้วก็ เริ่มที่จะถอนจิตออกจากการ ส่งออกนอก การปฏิบัติก็เริ่มเข้าที่นะ แล้วก็เริ่มนะ เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เรียกว่านอกครูนะ แต่ว่า มันสามารถแก้ปัญหา ของการปฏิบัติที่เกิดกับพระรูปนั้นได้ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีการที่ใช้ได้ชั่วคราวนะใช้เพื่อแก้ปัญหาเฉยๆหลายคนที่ เจอปัญหานี้เนี่ยมีเยอะ ชอบเพ่ง ต้องการให้มันรู้ชัดๆนะรู้กายชัดๆเวลายกมือ หรือรู้ลมชัดๆเวลาหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ไม่อยากให้จิตมันฟุ้งก็เลยบังคับจิตให้มัน อยู่กับกายแล้วก็คอยดักจ้อง จิตไม่ให้มันคิด ทำไปนานๆนี่ก็เครียดทำไปนานๆก็ แน่นหน้าอกสารพัด บางคนก็ต้องเลิกปฏิบัติไปเลย เพราะว่าปฏิบัติทีไรนี่ มันเพี้ยน แต่ว่าถ้าหากลอง ใช้วิธีที่จะ ดึงจิตออกไปข้างนอกนะด้วยการส่งจิตออกนอกมันก็อาจจะช่วยได้ เพราะมันคือต้องรู้หลักนะว่า ต้องรู้ปัญหาว่าเนี่ย ปัญหาตัวเองเกิดจากอะไร เกิดจากการที่ เพ่งเข้าใน วางจิตไม่พอดี นั้นถ้าหากว่ามีวิธีที่ทำให้จิตเนี่ยมันพอดีหรือว่าอยู่กลางๆอันนี้มันก็ได้ผลมันก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละ ก็สำคัญคือต้องรู้หลักนะว่าการปฏิบัติเนี่ยที่สำคัญคือต้องให้จิตเนี่ยมันพอดีมันอยู่กลางๆปฏิบัติวิธีใดก็ตามเนี่ยการจับหลักให้ได้นี่สำคัญ อย่างเช่นการเจริญสติเนี่ยนะเจริญสติเนี่ย เจริญสตินี่คืออะไรนะก็คือเพื่อให้ มีความสามารถในการ รู้ทันความคิดได้ไว เห็นอารมณ์ได้เร็ว จะรู้ทันความคิดได้ไวเห็นอารมณ์ได้เร็วเนี่ยมันก็ต้อง มีความคิดและอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ย เพื่อเป็นแบบฝึกหัดให้สติได้ฝึกเห็นฝึกรู้ เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมให้มีความคิด ยอมให้มีอารมณ์ นะ เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความคิดดีหรือความคิดไม่ดีอารมณ์ชนิดใดก็ตาม แต่ถ้าตั้งใจเจริญสติแล้วพยายามไปกดข่มจิตไม่ให้คิด นะพยายามผลักไสอารมณ์อันนี้มันก็ไม่ถูก แล้วก็มีหลายคนทำอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่เข้าใจว่าเจริญสติเนี่ยคืออะไร จับหลักไม่ได้ เจริญสติเนี่ยมันก็ต้องยอมให้มีความคิดเกิดขึ้น มันต้องยอมให้จิตเนี่ยมันไหลออกไปข้างนอก เพื่อจะได้ ให้จิตเนี่ยได้ฝึกรู้ฝึกเห็นนะ หรือรู้ทัน อาการของใจ แต่บางคนเนี่ยต้องการความสงบนะพอต้องการความสงบเลยไม่ชอบความฟุ้ง นะ ก็พยายามบังคับจิตไม่ให้คิด ที่จริงแล้วเนี่ยมันตรงข้ามเลยนะต้องยอมอนุญาต ให้ความคิดมันเกิดขึ้นให้อารมณ์มันเกิดขึ้น หลวงพ่อเทียนท่านบอก ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้นะ ยิ่งคิดหมายว่ายิ่งคิดฟุ้งซ่านนะคิดหมายที่ไม่ตั้งใจก็เป็นการลักคิด ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้เนี่ย รู้นี่คือรู้อะไรรู้ทันความคิด ใหม่ๆเนี่ยมันคิด100อาจจะรู้สัก10ที่เหลือนี่ไม่รู้เลยนะเรียกว่าหลงเลยหลงไปกับความคิด หรือหลงคิด แต่พอทำไปทำไป มันก็รู้มากขึ้นนะ จากเผลอคิดไป100ก็เริ่มจะรู้ทันความคิด20แล้วก็30 40นั้นสติมันก็จะพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องยอมหรืออนุญาตให้ความคิดมันเกิดขึ้น บางคนสงสัยแต่ก่อนเนี่ย มันก็คิด ฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาแต่ทำไมมันไม่รู้อ่ะ ทำไมมันไม่รู้ทันก็เพราะว่าไม่ได้มีความตั้งใจที่จะรู้ทันความคิด ตอนที่ไม่ปฏิบัตินี่ก็ปล่อยใจลอยไปตามความคิดเพลินไปกับความคิด จมไปกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น แต่เมื่อมาปฏิบัติมันมีความตั้งใจนะ ความตั้งใจที่จะรู้ทัน ความตั้งใจนี่เป็นตัวสำคัญเลยนะ เพราะถึงแม้ว่าจะ ไม่รู้ทันนะ เผลอคิดไป100ก็ รู้ทันความคิดแค่5หรือไม่ถึง10นะ แต่ถ้าตั้งใจที่จะรู้ทันเนี่ย มันก็จะรู้ทันได้มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ไวขึ้นไวขึ้นด้วย มีที่ความตั้งใจเนี่ย เหมือนกับว่าเวลาเดินจงกรมตั้งใจที่จะรู้กาย แต่ก่อนไม่มีความตั้งใจเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเดินไป กี่หมื่นกี่แสนก้าวก็ ไม่เคยมีสติ แต่พอเริ่มมาเดินจงกรมแล้วตั้งใจว่าจะรู้กาย นะเมื่อ กายเดินก็รู้ว่าเดินนะ ใหม่ๆมันไม่รู้ว่าเดินหรอกนะเพราะว่า ใจมันลอย ใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เดินไป10 นาทีก็ รู้ตัวหรือรู้กายในเพียงแค่ ไม่กี่วินาที แต่พอเดินบ่อยๆเดินบ่อยๆด้วยความตั้งใจว่าจะรู้ กาย มันก็จะ เริ่มจะรู้ตัวมากขึ้นเวลา เท้าขยื่นขยับ แต่ก่อนไม่รู้เลยนะแต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้ว แต่บางคนอยากจะรู้มากๆก็เลยไปเพ่งอันนี้เลยพลาดเลย นะเพราะความอยากนะ มันไม่ได้มีแค่ความตั้งใจแต่มันมีความอยากที่จะให้ รู้กายชัดๆ และยิ่งพออยากให้รู้กายชัดๆมันยิ่ง ไม่ชอบความคิดฟุ้งซ่านเพราะเป็นตัวที่ทำให้ ใจนี่มันหลุดมันลอยออกไปจากกาย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็ยิ่งต้อง พยายามกดข่มความคิด พยายามบังคับจิตไม่ให้คิด อันนี้ในสุดก็เลยกลายเป็นปัญหา ไม่ใช่ความคิดเนี่ยอารมณ์เลยนะอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะเช่นความโกรธเนี่ย ความหงุดหงิดเนี่ยเหมือนกันนะ ต้องยอมให้มันเกิดขึ้นเพื่อที่ สติจะได้ฝึกรู้ทันมัน อย่าไปรังเกียจมันอย่าไปกดข่มผลักไสมัน บางคนนี่พอเกิดอารมณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยโอ๊ย เป็นทุกข์เป็นร้อนมันเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันมาปฏิบัติทำไมมันถึงเกิดมากมายแบบนี้ หรือว่า รู้สึกรุ่มร้อนเป็นทุกข์ ที่จิตมันไม่สงบเลยนะอุตส่าห์มาปฏิบัติเพื่อให้จิตสงบแต่ทำไมมันร้อนแบบนี้ ที่จริงความโกรธมันไม่ทำให้เราร้อนเท่าไหร่หรอก แต่เป็นเพราะ ความรู้สึกลบ ต้องการผลักไสมัน มันก็ทำให้จิตนี่ร้อนโดยเพราะเมื่อ มันไม่ ยอมหายไป ที่จริงเวลามีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยนะมัน จะตัดให้ขาดเลยทันทีที่ไม่ได้นะ หรือว่าจะห้ามมันเลยทันทีก็ไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ทันทีคือรู้ทันมัน นะ แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะไม่ต้องผลักไสมัน ไม่ต้องกดข่มมันเพราะทำไม่ได้อยู่แล้วให้มันหายไปทันทีแต่ว่าเราฝึกให้รู้ทันได้ทันที รู้แล้วก็ยอมรับมัน ยอมรับมันเกิดขึ้นก็ มันมาก็มาไปเดี๋ยวมันก็ไปเอง เวลามันเกิดขึ้นก็อย่าไปโวยวายตีโพยตีพาย ยอมรับมันอย่างที่มันเป็น มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยได้รู้จัก สิ่งที่ครูบาอาจารย์เรียกว่ารู้ซื่อๆ หรือเห็นโดยไม่เข้าไปเป็น ใหม่ๆมันก็ทำไม่ได้นะมันคิดแต่จะผลักไสกดข่มหรือว่าตัดอารมณ์ให้ขาด เราก็ต้องรู้จักห้ามใจบ้างนะฝึกดูมันแม้มันจะทุกข์มันจะร้อนยังไงก็ดูมันไป เดี๋ยวมันก็ไปเองนะบอกตัวเราแบบนี้เตือนเราตัวเราแบบนี้เดี๋ยวมันก็ไปเอง หรือว่าจะบอก เตือนย้ำกับตัวเองก็ได้ว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เราบางคนเนี่ยเป็นทุกข์ เวลามีความคิดไม่ดีเกิดขึ้นทำไมเราคิดชั่วแบบนี้ทำไมเราคิดได้แบบนี้ ที่จริงความคิดนั้นไม่ใช่เรานะแต่เป็นเพราะเราเผลอ เป็นเพราะหลงไปเลยไปคิดว่ามันเป็นเรา พอคิดว่าเป็นเรานี่ทุกข์เลย ทุกข์เพราะว่าเราคิดชั่วแบบนี้ได้ยังไง แต่ลองมองว่ามันไม่ใช่เรา มันเป็นแค่สิ่งที่จรเข้ามา พอคิดแบบนี้เข้าเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ดูมันโดยที่ไม่ไปยุ่งอะไรกับมัน แค่รู้ซื่อๆแล้วมันก็จะหายไป ไอ้ทำนี้ได้มันต้องรู้หลักนะว่าสติเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรหรือทำหน้าที่อะไร และจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าไม่รู้หลักเนี่ย มันก็ทำผิด มาฝึกสติเพื่อจะเอาความสงบ โดยที่หมายถึงไม่คิดอะไรเลยเนี่ยนี่ เราไม่รู้หลักแล้ว และยิ่งพอไปกดข่มความคิดไปห้ามจิตไม่คิดนี่มันก็ยิ่ง เข้าลุกเข้าพองไปเลย แล้วก็จะมาบ่นว่าทำไมปฏิบัติแล้วฟุ้งเหลือเกิน อันนี้เพราะไม่เข้าใจธรรมชาติของจิต และพอจับหลักไม่ได้ก็เลยปฏิบัติผิด แต่ถ้าเราปฏิบัติถูกเนี่ยนะมันก็จะค่อย เข้าถึง สิ่งที่เรา เพียรพยายามที่จะบรรลุหรือทำให้เกิดขึ้น